ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับเวลานี้ ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐาน สมาทานศีลแล้ว ในโอกาสต่อนนี้ไป ก็จะขอแนะนำท่านทั้งหลาย ให้ปฏิบัติในพระกรรมฐานด้าน พระพระสกิทาคามี สำหรับเรื่องราวของพระโสดาบัน ก็คิดว่าท่านทั้งหลาย คงจะมีความเข้าใจ แล้วก็คงจะปฏิบัติได้เพราะเป็นของไม่ยากนัก แต่ว่าขอย้ำอีกนิดหนึ่ง ว่าพระโสดาบันนี้ ยังตัดกิเลสไม่หมด เป็นแต่เพียงว่าผู้เข้าถึงพระรัตนตรัย มีศีลบริสุทธิ์ และก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ แต่เรื่องที่จะน่าสังเกตมีอยู่นิดหนึ่ง ท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงพระโสดาบัน ตอนนี้จิตมักจะนิยม คำว่าธรรมดาอยู่เสมอ ในคำว่าธรรมดาก็หมายความว่าเขาจะด่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเขาจะสรรเสริญ ความสะเทือนใจสำหรับท่านที่เป็นพระโสดาบันนี่มีน้อยเต็มที ถ้าจะเทียบกับอารมณ์ของปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลส ความหวั่นไหวประเภทนั้นไม่มี และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันไม่เป็นบุคคลที่ถือมงคลตื่นข่าว เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ที่เขาฮือกันว่าที่นั่นดีเขาฮือกันว่าที่นี่ดี พระโสดาบันไม่มีอารมณ์อย่างนั้นมีความมั่นคงอยู่ในข้อวัดปฏิบัติ ที่ตนปฏิบัติได้แล้วแล้วก็มีความมั่นคงในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพระโสดาบันจะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่า ความดีหรือความชั่วผลที่จะปฏิบัติได้หรือไม่ได้เพียงใด นั่นมันขึ้นอยู่แก่ตัวเอง ไม่ใช่ว่าผลใหญ่จะขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ ความจริงครูบาอาจารย์มีความสำคัญท่านเป็นคนไม่อกตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ก็จริงแหละ แต่แต่ว่ามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนนั่นหมายความว่าเราจะดีหรือว่าเราจะชั่ว มันอยู่ที่ตัวของเราถ้าครูบาอาจารย์สอนมาแล้วเราไม่ปฏิบัติตามผลมันก็ไม่มี โกหิโนนาโถปโรติยา ข้อนี้หมายความว่าคนอื่นบุคคลเล่าใครเป็นที่จะเป็นที่พึ่งได้ อัฏฐาหิสุทันเตนะเมื่อเราฝึกฝนตนของเราดีแล้วไซ นาทังละปฏิทุลพัง เราจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นพึงหาได้โดยยาก ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นี้ พระโสดาบันมีความยึดมั่น ด้วยมีความรู้สึกว่าเราจะดีหรือไม่ดี ครูท่านสอนมาแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนมาแล้ว พระอริยสงฆ์ท่านหลายสอนเรามาแล้ว ถ้าหากว่าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามเราก็ดีไม่ได้ ฉะนั้นความดีหรือความไม่ดีมันอยู่ที่เราเป็นสำคัญ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่สำนักนั้นสำนักนี้สำนักโน้น สำนักไหนๆก็ไม่มีความสำคัญถ้าเราไม่ดี นี่จำพระบาลีนี่ไว้สำหรับท่านที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันคือเป็นพระอริยเจ้าขั้นต้น ท่านจะมีความมั่นคงในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ดิ้นไม่รนนี่ผมไม่ได้กันท่านนะ ไม่ได้กันพวกท่านว่าท่านจะไปทางไหนและผลห้ามไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่เคยห้ามใคร นี่พูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันกันจริงๆ ต่อไปนี้อารมณ์จะต้องใช้หนักกว่าเดิมสักนิดหนึ่ง เพราะว่าการจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสกิทาคามี เราเริ่มเดินจุดเข้าหาพระสกิทาคามี อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระสกิทาคามีมรรค พระสกิทาคามีมรรคนี่ต้องใช้อารมณ์เพิ่ม อารมณ์เพิ่มที่เราจะพึงใช้ก็คือหนึ่งอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐาน สองพรหมวิหารสี่ สาม อะไรดีล่ะ สองพรหมวิหารสี่และสามจาคานุสติกรรมฐาน และก็สี่ ร่วมด้วยกายคตานุสติ จุดนี้เป็นจุดสำคัญที่เราจะก้าวขึ้นไปหาจุดใหม่ ก็จะต้องนั่งไล่เบี้ยกันทีละน้อยละน้อยเพื่อความเข้าใจของพวกท่าน ทั้งนี้ก็เพราะอะไรก็ต้องขออภัย ที่บางท่านอาจจะคิดว่าแม้พูดอย่างนี้นี่ดูถูกเราเกินไป แต่ความจริงเราว่าความพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะดูถูกดูหมิ่นพวกท่าน ว่าทำกันมานานแล้วแค่พระสกิทาคามีเท่านี้นะหรือที่เราจะทำไม่ได้ และการแนะนำกันก็ไม่ได้หวังว่าจะแนะนำเฉพาะบุคคลผู้ปฏิบัติในชุดนี้เท่านั้น หวังให้คำแนะนำนี่เป็นตำรายาวนานไปกว่านี้หลายสิบปีและเป็นร้อยปี ฉะนั้นก็จะต้องขอพูดละเอียดสักนิดหนึ่ง มาตอนนี้เราก็ต้องเร่งรัดกันด้านสมาธิให้หนักพอสักหน่อย แล้วก็ตอนนี้แหละเป็นจุดที่มีความสำคัญ เพราะว่าพระสกิทาคามีนี่มีการบรรเทาใน ราคะความรัก โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง เป็นอันว่าอาการทั้งสามประการนี้ต้องมีกำลังน้อย สำหรับพระสกิทาคามีผล หากว่าจะพึงเข้าถึงโปรดเข้าใจไว้ด้วย ว่าความรู้สึกในเพศรู้สึกว่ามันเกือบจะไม่มี เห็นคนสวยก็เห็นเหมือนกับเห็นซากศพ เห็นวัตถุที่สวยก็เหมือนเหมือนกับเห็นไม้ผุ มันไม่มีความหมาย การดิ้นรนในลาภสักการะไม่มีในพระสกิทาคามี เพราะกำลังความโลภมันตกไปคลานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเหมือนกับกุ้งใกล้จะตาย อำนาจความโกรธความหวั่นไหวในถ้อยคำที่บุคคลปรามาสก็หายาก ความหลงในสรีระร่างกายทรัพย์สมบัติทั้งหลาย มันก็เพลียเต็มที อาการอย่างนี้เป็นอาการของพระสกิทาคามีผล นี่ผมพูดถึงตอนจบ ถ้าเข้าสกิทาคามีผลมันเป็นอย่างนี้ สำหรับความรักในระหว่างเพศ มันเกือบจะหมดความรู้สึก ถ้าส่วนใหญ่ของอารมณ์เราหมดความรู้สึก แต่บางครั้งนานๆมันก็โผล่หน้ามานิดหนึ่ง ฉะนั้นท่านที่เข้าถึงพระสกิทาคามีนี่บางทีเผลอ คิดว่านี่เราเป็นพระอนาคามีเสียแล้วหรือ ตอนนี้คุยสู่กันฟัง ต่อไปก็จะขอนำวิธีปฏิบัติ วิธีปฏิบัติตอนนี้ต้องรักอารมณ์สมาธิให้มาก แต่ก็จงอย่าให้มากเกินไปถึงกับเป็นโรคเส้นประสาท ไปง่อยเปรี้ยเสียขา อดอาหารการบริโภคเคร่งครัดเกินไปอย่างนี้ไม่มีผล แทนที่จะมีคุณก็กลายเป็นของมีโทษ วิธีปฏิบัติในตอนนี้ก็หมายความว่าเริ่มต้น เราอาจจะใช้อารมณ์พิจารณาอสุภอสุภสัญญา เอาอสุภกันเสียก่อน พิจารณาด้านอสุภสัญญาก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะเริ่มต้น ในการจับอานาปานุสติกรรมฐาน จับลมให้ใจเข้าออกโดยเฉพาะ หรือว่าจะควบคู่กับพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้ พยายามทำสมาธิให้อารมณ์ใจมันสบายให้มีความเข้มแข็งในอารมณ์ ความเข้มแข็งในอารมณ์นี่ไม่เหมือนอารมณ์กับคนโกรธ อารมณ์ของคนโกรธในเข้มแข็งในด้านของความชั่ว ความเข้มแข็งในด้านของการจะก้าวเข้าไปสู่พระสิกขาพระสกิทาคามี เป็นความเข้มแข็งด้านดี คือทรงอานาปานุสติกับพุทธานุสติกรรมฐาน ให้จิตมีอารมณ์โปร่งมีความสบายใจเย็น อย่ารีบอย่าร้อน หรือว่าท่านจะพิจารณาในด้านอสุภกรรมฐาน ไปเลยก็ได้ถ้าอารมณ์ใจยังเป็นเช่นนั้น ตอนนี้ไปผมก็จะขอพูดถึงวิธีที่ปฏิบัติ ในยามปกติเราพยายามลืมเสียให้หมด ลืมว่าคนนั้นเขาว่าเราคนนี้เขาด่าเราคนนั้นเขาเกลียดเราคนนี้เขารักเราคนนั้นเขาสรรเสริญเรา อารมณ์ขุ่นมัวทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ในโลกธรรม ลืมมันเสีย มันจะมีลาภหรือไม่มีลาภก็ช่างมัน ลาภมีแล้วมันจะหมดไปก็ช่างมัน ยศถาบรรดาศักดิ์เขาจะให้หรือไม่ให้ก็ช่างมัน ลืมมันอารมณ์อย่างนี้ลืมมัน เมื่อได้ยศมาแล้วเขาจะเลือกคืนไปก็ช่างมัน หรือว่าการสรรเสริญนินทาจะมาจากทางไหนก็ช่างมัน ความสุขความทุกข์จากอารมณ์กายทางกายทางใจไม่มีความสำคัญสำหรับเรา เราลืมโลกกระทำแปดประการเสียจงพยายามลืมฝึกลืมอย่าสนใจ นี่ก็ลืมคำปรามาสทั้งหลายลืมอารมณ์ของความชั่ว ที่คิดว่าผู้ใหญ่ไม่ดีลำเอียงคนนั้นรักคนนั้นมากรักคนนี้มาก คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นพูดไม่ถูกใจเราคนนี้เอาใจเราลืมมันเสีย เพราะว่านั่นเป็นอารมณ์แห่งความเลว หรืออารมณ์ของนิวรณ์ห้า ตอนนี้นิวรณ์ห้ายังกวนใจอยู่ กามฉันทะรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ความโกรธความพยาบาทอารมณ์ฟุ้งซ่านอยากจะได้อย่างนั้นอยากจะวิเศษอย่างนี้ คนนั้นดีคนนี้ชั่วลืมเสียให้หมด ถ้าอารมณ์เรายังมีอย่างนี้เรามันก็เลว เราถ้าเรายังรู้สึกว่าคนอื่นเขาชั่วก็แสดงว่าเราชั่วมาก เพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเราดีแล้วไม่มีใครชั่ว เพราะว่าเรายอมรับนับถือกฎของกรรมอะไรจะมีชั่ว เรายังนินทาว่าร้ายบุคคลอื่นนั่นเรายังชั่วอยู่ อาการอย่างนี้จงลืมเสียหมด ต่อไปเราก็เกาะติดอารมณ์ ความจริงปฏิปทานี้เป็นปฏิปทาของฝ่าย ที่เขากำลังรุกรานประเทศเขาใช้ ถ้าเขาใช้ในการรบตอนนี้เราก็รบเหมือนกัน เรารบกับกิเลส เราก็เป็นทหารเหมือนกันทหารเขารบเราก็เป็นทหาร เป็นทหารในกองทัพธรรม ซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นจอมทัพ นี่เมื่อในเมื่อเราลืมจุดนั้นลืมจุดเสียแล้วก็เกาะติด เกาะติดจุดดี เราก็มานั่งพิจารณากายของเรา ว่าโอ๋หนอกายของเรานี้มันจะทรงอยู่ได้สักกี่วัน วันคืนล่วงไปล่วงไปชีวิตของเราก็ล่วงไปตามกาย ความหมายในชีวิตไม่มีสำหรับเรา เพราะชีวิตนี้มีสภาพเหมือนกับผีหลอก ร่างกายของคน ร่างกายของสัตว์ วัตถุธาตุทั้งหมด มันมีสภาพเหมือนผีหลอก หลอกตรงไหน เกิดมาเป็นเด็กโตขึ้นมาทีละน้อยละน้อยมันก็หลอกเรา หลอกให้เราเห็นว่ามันโตขึ้นมาโตขึ้นมา พอร่างกายสมบูรณ์นึกถึงความเป็นหนุ่มสาวมีความเปล่งปลั่ง ตอนนี้มีความปรารถนากันมาก มึงรักกูกูรักมึง อยากจะเคล้าเคลียอยู่เป็นคู่สามีภรรยาซึ่งกันและกัน ตอนนี้อารมณ์เราก็หลอกอีก หลอกยังไงหลอกเห็นว่าเขาสวยหลอกเห็นว่าเขาดี หลอกเห็นเขาน่ารักก็มีร่างกายสะอาดสดใส นั่นหลอกร่างกายของใครมันดี ร่างกายของใครสวย ร่างกายของใครสะอาด มันมีที่ไหน คนทุกคนมีไหมที่ใครไม่มีอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง เสลดน้ำลายที่มีอยู่ภายในร่างกาย บอกมันทีด้วยว่าร่างกายของใครเขามีอยู่บ้าง ร่างกายเรามีไหม ร่างกายเขามีไหม ถ้ามันมีเหมือนกันร่างกายมันก็สกปรกเหมือนกัน แล้วทำไมเราจะไปหลงรักกับสิ่งที่มีสภาพสกปรก มันเลวแสนเลว เนี่ยอารมณ์นี่เราต้องเกาะติด เกาะติดอารมณ์ให้ทรงตัวว่าร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความสกปรก และมันก็หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้ มีความเสื่อมมีความทรุดมีความโทรมไปทุกวันทุกวัน ไม่ช้ามันก็จะมีสภาพพลันตาย เราตายเขาตาย อาการตายนี่ความจริงจิตไม่ได้ตายแต่กายมันตายก็ช่างเถอะ ชาวบ้านเขาถือเราถือเขา เราก็คิดว่าเอ๊ะเราก็ตายเขาก็ตาย ไอ้เราก็สกปรกเขาก็สกปรก มองดูร่างกายนี้มันมีอะไรเป็นเครื่องนิมิตเครื่องหมายที่จะทรงไว้ซึ่งความดี หาไม่ได้ ไม่มีไม่มีสภาพใดปรากฏ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเพราะว่า ธาตุสี่ที่มันคุมเข้ามาเป็นร่างกาย แบ่งเป็นอาการสามสิบสอง มันเคลื่อนไปหาความพังเป็นปกติสภาวะของมันเป็นอย่างนี้ แล้วมันมีอะไรไหมที่เราควรจะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราต่อไป ที่เรามีความหมายมั่นปั้นมือว่าร่างกายนี้จะทรงตลอดกาลตลอดสมัย คนที่เรารักวัตถุที่เรารักที่เราปรารถนา คิดว่าเขาผู้นั้นจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัย เวลาที่เรารักเลือกคนสวยที่เราพอใจ แล้วก็ไปดูหรือเปล่าว่าคนที่เขาเคยสวยมาแล้วแล้วก็หมดสวยมันมีบ้างหรือเปล่า คนที่มีวัยเลยไปแล้วเนี่ยเขาสวยไหม ถ้าเรารักลูกสาวเขารักลูกชายเขา แล้วก็ดูพ่อดูแม่ดูปู่ย่าตายายของเขา ว่าถ้าหากว่าสภาวะของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาหาเรื่องแต่งงานไม่ได้ เพราะแก่โครกแก่ครากแบบนั้นไม่มีใครเขาแต่งงานด้วย สิ่งที่เขาจะแต่งงานด้วยก็ต้องเป็นคนสวยคนดีมีร่างกายแข็งแรงพอมีความเอิบอิ่มของขันธ์ห้า แต่เวลานี้เรากำลังรักลูกหญิงลูกชายของเขา อยากจะได้มีคู่ครองเห็นว่าร่างกายของเขาสง่าผ่าเผยมีความสวยสดงดงาม เฉพาะสตรีมีความอ่อนช้อยหน้าหวานพูดดีพูดไพเราะ สภาพอย่างนี้ ที่เรามองเห็นมันหลอกหลอนเราเอง ใครหลอก เราหลอกไม่ใช่ชาวบ้านเขาหลอก เราหลอกเขาเขาหลอกเราต่างคนต่างหลอกกัน ร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกปรกข้างในไม่ต่างกับส้วมเคลื่อนที่ ร่างกายสุภาพบุรุษและสตรีที่เรารักก็มีสภาพเหมือนกัน แต่เราก็ตั้งหน้าตั้งตาหลอกคนอื่น เอาผ้าผ่อนท่อนสบายเครื่องแพรพันทั้งหลายมาหุ้มกายให้มันเก๋ แต่งหน้าแต่งผมแต่งเนื้อแต่งผิวแต่งพรรณ แต่งไปหาความทุกข์ ไม่ใช่แต่งไปหาความสุข เป็นอันว่าเราจะทำยังไงก็ตามเขาจะทำยังไงก็ตาม ร่างกายมันก็โทรมเข้าไปหาคนที่แก่กว่าเราอยู่เสมอ ในเมื่อร่างกายมีสภาพอย่างนี้ในที่สุด ไปถามมนุษย์ตนใดที่ว่ามีอายุมาถึงโกดปีล้านปีมีไหม มันก็ไม่มี ไปถามคนทุกคนที่ว่าปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปถึงทวดเถิดจะมีไหม เขาจะบอกว่าญาติของเขามี แล้วก็ไปถามตัวเขาอีกที ว่าญาติผู้ใหญ่ของท่านมีเวลานี้ท่านมีชีวิตอยู่บ้างหรือเปล่า เขาก็จะบอกว่าตายไปหมดแล้ว นี่เป็นกฎของความจริง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงภิกษุสมณเณรจะต้องคิดถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดี วัตถุธาตุทั้งหมดคนดีไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนไปในท่ามกลาง มีการสลายตัวไปในที่สุด และร่างกายของแต่ละร่างกายก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก มันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเสียจริงๆฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง วันนี้ว่ากันแค่อสุภกรรมฐานอย่างเดียวพอ พิจารณาอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ พิจารณาให้เห็นปรงให้เห็นเกาะติดมันจริงๆ เกาะติดมันจริงๆเกาะติด ตามสภาพความจริงของมัน ลืมอารมณ์หลังที่เรามีความหลง เห็นคนสวย พยายามไปดูทั้งบ้าน ในเวลาที่เขาไม่แต่งตัว ไปดูในเวลาที่ก็ถ่ายอุจจาระปัสสาวะมันน่ากินน่าดื่มไหม นั่นในคนสวยที่เราคิดว่าสวยก็คือคนสวย มันจะสวยตรงไหนเต็มไปด้วยความสกปรกจะเอาคำว่าสวยมาจากไหน ถ้าจะถามว่าคนสวยคือใครก็คือเรา เรามันสวยเพราะว่าเห็นคนที่สกปรกหาว่าเป็นคนสวย เห็นคนที่มีสภาวะร่างกายไม่ทรงไว้ซึ่งความจีรังยั่งยืนหาว่ายั่งยืน เขาเป็นเช่นใดเราก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเรายังจะโง่ เข้าไปรักร่างกายที่มีความสวยสดงดงามตามที่เราคิดด้วยความโง่อีกหรือ เราจะหลงในวัตถุ ที่เขาแต่งด้วยสีสันวรรณะเห็นว่าสวยสดงดงามแต่เนื้อแท้จริงๆมันเต็มไปด้วยความผุพัง เก่าคำคร่าภายใน มันเดินทางเข้าไปหาความสลายตัวของมัน เรายังพอใจหรือยังไง เป็นอันว่าปรุงอารมณ์ใจคิดไว้อย่างนี้ว่าร่างกายของเราก็ดีของเขาก็ดีมันเต็มไปด้วยความสกปรก และก็ยังไม่มีการจีรังยั่งยืนมันทรุดมันโทรมมันจะสลายตัวไปทุกวัน ในที่สุดเราก็กลายเป็นผีที่ไม่มีใครปรารถนา เมื่ออานาปานุสติกรรมฐานคือลมปราณสิ้นไป ใครเราเขาจะต้องการ ดูตัวอย่างนางสิริมา สวยแสนสวย แต่ได้ว่าพอตายแล้วสามวัน องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาทรงนำพระไปเยี่ยมไปเยี่ยมศพ คำว่าการเยี่ยมศพของพระพุทธเจ้ามีความหมายที่ให้บรรดาพระทั้งหลายมีความเข้าใจในขันธ์ห้า ว่ามันสกปรก ในที่สุดประกาศขายนางสิริมาพันบาท พันกหาปณะไม่มีใครซื้อ ให้ยกให้เปล่าๆนางเน่าแล้วไม่มีใครซื้อ ยกให้และแถมเงินให้นางอีก ก็ไม่มีใครซื้อนั่นเพราะอะไร ตอนที่นางสิริมามีลมปราณเธอเป็นหญิงที่มีความสวยงามมาก เป็นที่ต้องตาต้องใจของบรรดาแขกเมืองทั้งหลาย แต่ว่าตายไปแล้วสามวันมีสภาพอย่างนั้น สำหรับการพิจารณาแบบนี้ขอท่านทั้งหลาย ทำใจสลับกันระหว่างสมาธิกับการพิจารณา ถ้าพิจารณาไปอารมณ์มันสั้นเราก็ถอยหลังเข้ามาจับอารมณ์ให้ทรงตัว คือทิ้งการพิจารณาเสียมาจับอานาปานุสติกับพุทธานุสติควบกัน สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ในที่สุดจิตใจของพวกท่าน ก็จะเกาะติดอยู่ในอารมณ์ของอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ และสกายทิฏฐิเป็นตัวตัดกิเลสในด้านของราคะจริต คือกามราคะจะค่อยๆสลายตัวไป และขอให้ท่านทั้งหลายจนลืมความหลังที่เราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความจีรังยั่งยืนมีความสวยสดงดงาม ที่เราน่ารักน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจจงทำกำลังใจของท่านยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงตามที่กล่าวมา มองดูเวลาก็หมดเสียแล้วสำหรับวันนี้สำหรับอสุภสัญญา กับกายคตานุสติกับสกายทิฏฐิวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นภาวะอันสมควรสำหรับท่านสวัสดี